สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับหญิงแล้วก็ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองอีกเหมือนเดิมเลยนะ วันนี้เนี่ยเราจะพามาเจอกับรถตู้ที่เป็น premium car อีกคันหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นคันนี้เลย Toyota Vellfire นะคะ เครื่องยนต์ 2.5 ZG Edition นั่นเองนะคะ คันนี้เป็นปี 2015 ตัวรถเนี่ยเป็นรถสีดำนะคะ แล้วก็ยังคงเป็นรถที่ติดสีเดิมๆอยู่นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูตัวรถกันว่ารถยนต์คันนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เรามาเริ่มดูกันที่ด้านข้างก่อนเลยนะคุณลูกค้า คันนี้นะคะก็ได้เป็นยางของ Bridgestone ด้วยและที่สำคัญนะคันนี้ได้เป็นยางใหม่ด้วยนะคะ ยางของปีนี้ก็จะได้เป็นยางใหม่ปี 2022 นั่นเองนะคะ ส่วนตัวดอกเนี่ยก็ยังเต็มอยู่นะ เราก็จะเห็นว่าหนวดกุ้งของตัวยางเนี่ยก็จะยังอยู่หมดนะคะ สีแต้มก็จะยังอยู่นะคะ คุณลูกค้า ส่วนแม็กเนี่ยก็จะเป็นลายหล่อๆที่มาจากศูนย์ของตัวนี้เลยนะคะ วันนี้เสียงอาจจะแหบนิดนึงนะคะ คุณลูกค้าเพราะว่าพอดีเพิ่งหายจากอาการป่วยนะคะ หยุดการอัดคลิปไปหลายวันเลย แต่ว่าตอนนี้เสียงก็ยังไม่ค่อยกลับมานะคะ อาจจะต้องทนเสียงอู้อี้สักนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างนะคุณลูกค้า คือคันนี้อย่างที่หญิงแจ้งว่าตัวรถนะคะ เป็นรถที่ติดสีเดิมๆเลย ตอนนี้เป็นสีดำสีเดิมๆเลยนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าภายในห้องโดยสารเนี่ยยังอยู่ในสภาพดีนะคะ แล้วก็เป็นสไตล์ของ Toyota Vellfire เลยนะคะ ก็จะมาพร้อมด้วยเบาะไฟฟ้าคู่หน้า มาพร้อมด้วยจอใหญ่ด้านในเลยนะคะ นอกจากจอใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมีจอทีวีจอกลางมาให้ด้วยนั่นเองนะคะ และอีกหนึ่งสไตล์ของ Toyota Vellfire เนี่ยเขาจะมีสีเส้นที่เดินด้านในนี้นะคะ ก็คือตอนนี้หญิงเปลี่ยนเป็นสีออกชมพูไว้อยู่
ตัวนี้เปลี่ยนได้หลายสี
ซึ่งตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้หลายสีมากๆนะคะ
เปลี่ยนได้หลายสี
แล้วแต่ว่าเราอยากได้เป็นสีไหนชอบเป็นสีไหนนะ แต่นี้หญิงเปลี่ยนเป็นสีชมพูไว้นะคะ
ซันรูฟมูลรูฟ
แล้วก็ คันนี้เองก็จะมีทั้งในส่วนของซันรูฟด้วยแล้วก็จะมีทั้งส่วนของ
ซันรูฟมูลรูฟ
moonroof ด้วยนะคะ เบาะของเราเนี่ยก็จะเป็นเบาะ VIP สามารถปรับระดับได้นะคะ
ปรับไฟฟ้า
เป็นปรับไฟฟ้านั่นเองนะคุณลูกค้า ใครหาอยู่นี่จริงๆคันนี้เนี่ยก็มีความพรีเมียมหรูหราครบทุกอย่างเลยนะคะ
อันนี้ได้เบาะหนังแท้ด้วยนะของเดิมเป็นเบาะผ้า
และก็ คันนี้เนี่ยมาเป็นเบาะหนังแท้แล้วนะคะ ถ้าลูกค้าดูมาหลาย ๆ ที่เนี่ยจะเห็นว่า
ถ้าเป็นเบาะเดิมเป็นเบาะผ้า
สเปคเดิมๆเนี่ยเขาจะเป็นตัวเบาะผ้า
ครึ่งหนังครึ่งผ้า
จะเป็นเขาเรียกครึ่งหนังครึ่งผ้านั่นเองนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยมาพร้อมด้วยประตูสไลด์ไฟฟ้าสองข้าง ซึ่งประตูสไลด์ไฟฟ้าเนี่ยก็ต้องยอมรับของโตโยต้าเขานะ เพราะว่า เขาไม่เคยรวนเลยนะ ถ้าเป็นของ Toyota นะคะ แล้วก็ คันนี้เป็น Toyota Vellfire ที่ออกมาจากศูนย์ Teddy นั่นเองนะคะ ซึ่งคันนี้ก็ยังมีประวัติการเข้าศูนย์อยู่ที่ Teddy เช่นกันนะคะ คันนี้รถใช้ไม่เยอะเลย ใช้เฉลี่ยปีละประมาณ10,000กว่าโลเท่านั้นนะคะ มีประวัติการเข้าศูนย์ชัดเจน เป็นรถบ้านมือเดียว ตัวรถเองก็ติดสีเดิมๆ มีประตูสไลด์ไฟฟ้ามาให้สองข้าง ฝาท้ายไฟฟ้านะคะ แล้วก็ฝาท้ายเนี่ยก็ไม่เคยมีการโดนเปลี่ยนนะคะ เป็นฝาท้ายเดิม ไม่มีหัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยขยับเลย เนี่ยนะคะ หัวน็อตของฝาท้ายไม่มีรอยขยับ แล้วก็ประตูแก้มซ้ายแก้มขวาเนี่ยก็ไม่มีรอยขยับเช่นกันนะคะ หัวน็อตคือเดิมหมด รับประกันว่ารถคันนี้นะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีจมน้ำ ไม่มีตัดต่อนะคะ แล้วก็รับประกันในส่วนของเลขไมล์แท้ให้ด้วยนะคะ
อันนี้หัวหมอนจะเก็บไว้ในนี้วะ
แล้วก็ตรงเนี้ยหัวหมอนมันจะมีนะ แต่ว่าเราจะเก็บไว้ในส่วนของด้านล่างนะคะ ด้านล่างเขาจะมีที่ให้เก็บหัวหมอนไว้ให้อยู่เนาะ
เขาจะเก็บ มันมีอยู่ในนี้
ก็จะอยู่ด้านท้ายนะคะ ซึ่งถ้าใครที่ดูรถรุ่นนี้มาหลายๆหลายๆคัน ก็จะรู้ว่าสเปคเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยใส่หัวหมอนแถวกลางไว้นะคะ เขาก็จะมาเก็บด้านหลังเนาะ นี่เลยนะคะ คันนี้เป็นรถยนต์นำเข้าของ Teddy นั่นเองนะ เดี๋ยวเปิดประตูสไลด์ไฟฟ้าให้ดูอีกหนึ่งข้างนะคะ ก่อนที่ เราจะมาดูด้านหน้ากันนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าตรงนี้เขาก็จะมีติดเป็นคล้ายๆ scuff plate เหมือนกันเนาะ เป็นแบบว่า Vellfire มาหมดเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมด้วย Engine Start แล้ว ซึ่งโฉมเนี้ยหญิงบอกเลยว่าจริงๆ รุ่นเนี้ย ผู้หญิงขับได้นะคะ คุณลูกค้าผู้หญิงขับได้ขับง่ายนะคะ เวลาเรามองทัศนวิสัยการขับขี่เนี่ยมันไม่ได้เตี้ยจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่า มันเป็นหลุมอะไรอย่างงี้นะคะ เราขับได้ใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะมีกล้องให้นะ แล้วก็หน้าจอเขาเองเนี่ยก็จะมี Navigator ให้ด้วยเนาะ เป็นหน้าจอ Android นะคะ อันนี้ก็จะมีแบบปรับโหมดเป็น Navi ได้นะคะ มีแบบว่า option ต่างๆนะ แล้วก็มีแอร์อัตโนมัติให้เช่นกัน ซึ่ง โฉมนี้นะคะก็จะมีในเรื่องของตัว Air Nano E มาให้แล้ว Air Nano E ก็คือช่วยในเรื่องของการฟอกอากาศนั่นเองเนาะ อันนี้เป็นในเรื่องของระบบของตัวรถนะคะ เบรกมือไฟฟ้า เบรกโฮกันลื่นไถล Eco Mode เกียร์เป็นอัตโนมัตินั่นเอง แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีช่องเก็บของหลายจุดมากๆนะคะ นี่ก็จะเป็นที่เก็บของเช่นกันนะคะ แล้วก็ จริงๆหญิงอะชอบนะ เพราะว่าอย่างภายในห้องโดยสารของคันนี้ตรงที่วางแขนตรงนี้ที่เป็นกล่องเก็บของเนี่ย เวลาเราขับเนี่ยเราสามารถแบบวางแขนได้จริงๆนะคะ เวลาขับระยะไกลเนี่ยก็จะไม่รู้สึกว่าเราจะเมื่อยเนาะ คันนี้เลขไมล์ตอนนี้อยู่ที่ 3405 นะคะ ก็มีประวัติการเข้าศูนย์อยู่ที่ Teddy นั่นเองนะคะ
ตัวนี้พวงมาลัยร้อน
ระยะครั้งถัดไปที่ต้องเข้าศูนย์เนี่ยก็คืออยู่ที่ 141495 นั่นเองนะคะ ก็คืออันนี้
เกือบหมื่นโลที่เกือบหมื่น
เป็นเข้าศูนย์ที่เทดดี้บางนามานั่นเองนะคะ
เท็ดดี้
มีประวัติการเข้าศูนย์เนาะ
เขามีสี่สาขานะเท็ดดี้
ของเทดดี้เองเนี่ยเขามีอยู่ประมาณ 4 สาขา
สี่สาขา
4 สาขานะคะ ก็เป็นถือว่าเป็นเกนำเข้าที่ใหญ่และมีชื่อเสียงแล้วก็อยู่มานานมากนะคะ
อยู่มานานและน่าเชื่อถือได้
มีความน่าเชื่อถือเนาะแล้วก็ Engine Start นะคะ
พวงมาลัยร้อนแก้ง่วง
อันนี้จะเป็นพวงมาลัยร้อนช่วยในเรื่องของเวลาเราขับแล้วเราง่วงเนาะแล้วก็อันนี้เป็นประตูนั่นเอง
ง่วง
เป็นพวงมาลัย multifunction มี cruise control ให้แล้วเช่นกันนะคะ
เป็นตัวท็อปนะ
คันนี้เป็น
ZG Edition
รุ่นท็อปนั่นเองคุณลูกค้า คันนี้เป็นตัว ZG Edition นะคะ แล้วก็เบาะของการปรับระดับของไฟฟ้าเนี่ยสามารถปรับได้เป็น 3 ระดับตามนี้นะคะ ถ้าเป็นรถญี่ปุ่นหลาย ๆ หลาย ๆ รุ่นเนี่ยเขาจะให้แค่ 2 ระดับ แต่คันนี้ก็มาให้เป็น 3 ระดับนะคะ นี่เลยประตูเดิมนะคะ ไม่เคยมีการโดนเปลี่ยนประตู นี่เลยนะคะ ใครหารุ่นนี้อยู่นี่คือคันนี้หล่อมากจริงๆคุณลูกค้าแล้วก็มีประวัติการเข้าศูนย์ชัดเจนด้วยนะคะ เป็นรถติดสีเดิม เป็นรถบ้านมือเดียวนั่นเองนะ รถใช้เฉลี่ยไปปีละประมาณ10,000กว่าโลเท่านั้นนะคะ คันนี้นะคะคุณลูกค้าคันนี้ตอนนี้จัดโปรโมชั่นราคาพิเศษอยู่ที่ 2,150,000 บาทนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยสำหรับคุณลูกค้าที่เครดิตดีเนี่ยยังสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมนะคะ หลังจากฟรีดาวน์แล้วเนี่ยคันนี้จะผ่อนอยู่ที่โดยประมาณ 38,000 กว่าๆนะคะ อันนี้ก็คือหญิงคำนวณให้ยาวสุดเป็น 84 งวดก่อนเนาะ แล้วก็สำหรับ Toyota Vellfire คันนี้นะคะ ถ้าหากคุณลูกค้าเครดิตดีเนี่ย ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะ เพียง 2% 2.59%นั่นเองนะคะ ส่วนถ้าใครต้องการข้อมูลหรือต้องการข้อมูลในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์เนี่ยก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0888974888 นะคะ แล้วก็ถ้าหากคุณลูกค้าอยู่ใกล้กับร้านหญิงนะ ร้านหญิงเนี่ยตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกใกล้กับสมาคมชาวปักใต้แล้วก็ห้างพาซิโอนั่นเองนะคะ ห่างจาก 2 จุดนี้โดยประมาณสัก 400 เมตร ห่างจากเดอะมอลล์บางแคโดยประมาณ 5 กิโลเมตร แล้วก็ห่างจากสายใต้ใหม่เนี่ยโดยประมาณ 1 กิโลเมตรนั่นเองนะคะ ท่านไหนสะดวกเนี่ยสามารถแวะมาดูรถจริง พร้อมทดลองขับที่ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองได้เลยนะคะ ส่วนถ้าท่านไหนอยู่ต่างจังหวัดไกลๆเนี่ยก็สามารถดูรายละเอียดจากคลิปนี้ได้เลย หลังจากดูรายละเอียดจากคลิปนี้นะคะ สามารถทำเรื่องมัดจำล็อกรถไว้ได้เลยนะ เรามีบริการส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่บ้าน หลังจากไฟแนนซ์ผ่านเนี่ยเราก็มีบริการจัดส่งมอบรถให้เช่นเดิมนะคะ ยังไงเนี่ยวันนี้หญิงต้องขอตัวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้ากับรถสวยๆคันใหม่คันหน้านะคะ บ๊ายบาย